สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ Slingshot ที เอช อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมาส่งยางให้กับลูกค้านะครับ เป็นยางสั้นสูตรสามนะครับ ใช้ยิงในท่าทาบแก้มนะครับ ยางตรงนี้แรงนะครับผม ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะฮะที่เพจ Slingshot ที เอช นะครับผม จำหน่ายขั้นต่ำห้าคู่นะครับ สิบคู่จะไม่เหมือนยางสูตรหนึ่งสูตรสองนะครับ ถ้ายางสูตรหนึ่งสูตรสองเนี่ยจะเป็นยางที่จำหน่ายขั้นต่ำสิบคู่ขึ้นไปนะครับผม แต่ว่าตัวนี้จะเป็นยางสูตรสามที่ผม ขายขั้นต่ำห้าคู่เนาะนะครับผม ยางค่อนข้างแรงนะครับผม ใครที่ชอบยางแรงๆนะครับ แข็งๆ ยิงลูกได้ค่อนข้างไกลนะครับผม ตัวนี้ก็ ถือว่าแรงนะ แต่ว่าต้องดูกำลังตัวเองด้วยนะนะครับ ถ้าใครเป็นมือใหม่เพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ยไม่แนะนำนะครับ คือต้องฝึกฝนสักระยะหนึ่ง แบบ จับยางที่มันหนาๆเล่นมาก่อนแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ตัวนี้จะได้ไม่มีปัญหาเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวสั่งไปแล้วมันยิงไม่ได้นะครับ มันแข็ง คือสำหรับผมมายิงได้นะครับ แต่ว่าเรื่องความแม่นยำมันทำให้มือสั่นเนาะ ยางแข็งเกินไปก็ไม่ดีนะครับผม แต่ว่าถ้าใครที่กำลังมากๆ ไม่มีปัญหาเรื่องการยิงยางแข็งๆ สั่งเข้ามาได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวจัดส่งให้เนาะวันนี้นะครับผม